แต่อีกู
เอามานั่งหันเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ใส่กู
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหลังเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเบิ่งอันสองเฒ่าสองสาว เพิ่นอันเฮ็ดต้นไม้เด้อพี่น้อง เพิ่นบ่มีเวียกโควิด <laughs> เบิ่งที่ละพากันไข้อึดสืดอึดสืดอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นบ่มีเวียกก็เลยหาต้นเคราฤาษีนี่นะให้เพิ่นปลูกมื้อนี้ เออไข้อึดสืดอึดสืด
พูดพูดไปเบิ่งตาซ้ำเนี่ยอันอัน
นั่นเบิ่งแน่พี่น้องนี่
เสียลอยไปไว้
เคราฤาษีเด้อนี่พี่น้องเบิ่งแน่ไผสนใจจังใดก็ถ้าแม่นสนใจไผอยากเอาไปเลี้ยงก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อราคาไปกันเองเออ
เอาไปเบิ่งตะปุ่น
เออเพราะว่าเป็นหยังนี่ล่ะ
พูนเตย
เสียร้อยหนุ่ม
เบิ่งเด้อพี่น้องต้นไม้เด้อนี่เพิ่นบ่มีเวียก แต่ว่าเพิ่น
โควิดเป็นเหตุ
อ่านเพิ่นบ่ค่อยไปซื้อดอกพี่น้อง อันเพิ่น
ปัญหาขอ
เออเพิ่นไปขอเพิ่นไปเฮือนไผเพิ่นก็ขอผู้นั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไป
โพดโพดเด้อนี่
กับไปเบิ่งผู้กักตัวเห็นกับขอมาตัว
เออเพิ่นก็เพิ่นก็ขอมาเลี้ยงเด้อพี่น้องนี่ท่านไผสนใจอู้เข้าสุฤษีงามแฮงพี่น้องเนี่ยไผสนใจพี่น้องก็สั่งได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจ เพราะว่าบ่มีหยังเฮ็ดช่วงโควิดนี่ล่ะเบิ่งต้นไม้นี่ล่ะคลายเครียดเนาะ
ผุนทั้งในบ้าน
เดี๋ยวไปเบิ่งนะเดี๋ยวเบิ่ง บางทีน้องบางทีพี่น้องเพิ่นไปขอสิบเฮือนเพิ่นก็ได้มาสิบกระถางได้
เฮือนหกแห่เฮือน
<laughs> มารีวิวนะคะ
มีเวลาเนี่ยมีแต่เวลาตั้มต้นไม้
เออนี่เพิ่นเนี่ยนี่ต้นอู้สาลิกาด่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ต้นสาลิกาลิ้นด่างต้นไม้มงคลเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ต้นกวักมรกตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้ซื้อดอกเพิ่นขอ เพิ่นเอามาเลี้ยง มีแต่ต้นไม้พี่ อันนี้ต้นตะบองเพชร
นอนฤาษีสี่อันร้อย
โอ้เคราฤาษีโอ้เคราฤาษีบ่เนี่ยพี่น้องนี่ โอ้เพิ่นบ่มีเวียกเนาะ เออพุ่นน่ะพี่น้องไผสนใจเด้อนี่ไผไปอยากปิดปิ่งไอเดียอันนี้ต้นกวักก้นกวักใบโพธิ์นี่กวักนะใบโพธิ์เด้อพี่น้องนี่ นี่ ถ้าไผสนใจอยากเอาไปอันเป็นมีต้นต้นไม้ฟอกอากาศล่ะเป็นต้นไม้มงคลนำเด้อพี่น้อง ถ้ามีผู้ใดสนใจ
บายบายบาย
ราคาไปกันเองครับพี่น้องโอ้โอ้เบิ่งอันนี้ต้นแคคตัสตะบองเพชรเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับว่าโควิดเป็นเหตุเนาะแต่กี้ก็บ่ได้สร้างเวียกสร้างงานหยังดอกพี่น้อง เบิ่ง เข้าฤาษีเข้าฤาษีสวยมากเข้าฤาษีสวยมาก มีผู้มีผู้สาวเฒ่าเฝ้าเฮือนนี่แหละพี่น้องแยกเฒ่า ยิ้มใส่กล้องแน่บ๊ายบายใส่กล้อง เออพูดวิ เล่นยายโสนะคะ เออหม่อมนะจ๊ะหม่อมโสหม่อมโสพี่น้อง เบิ่งผลเด้อเบิ่ง อันนี้ก็เป็นเอื้อยนี่แหละพี่น้องจังได๋กะ มื้อนี้ก็ จักสิไปถ่ายไสกะได้ พูดนะ แต่งตัวเพิ่นคือจังแต่งตัวคือจังคุณนาย คือจังคุณนายนะพี่นะ พี่น้องเนาะพุ่นเพิ่นบ่มีเวียกเนาะ ฝากลูกสาวไปหอดลูกสาวเพิ่นแน่ว่าลูกสาวเพิ่นน่ะ <laughs> ส่งเงินมาให้ค่าปุ๋ยแน่จังซี่นะ <laughs> เด้อพี่น้องพุ่นนะอันนี้เฮาเลี้ยงไว้ได้หลายมันก็จะงามเองเด้อพี่น้องแต่กี้ก็ซื้อมาน้อยๆเอามาขยายเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเป็นไม้เป็นไม้แบบว่าฟอกอากาศนำได้เนาะพี่น้องแบบภูมิแพ้ภูมิหยังเป็นไม้ดักฝุ่นเป็นต้นไม้ดักฝุ่นนำนะพี่น้อง อันนี้มันก็จะงามๆแน่นี่ช่วงหน้าฝนมันนี่สีแสดงว่าสมบูรณ์ได้นี่สี สีสดสวยสวยงามเด้อพี่น้องเคราฤาษี เคราฤาษีเนาะ หลายๆเด้อพี่น้องคุณ อืม วันนี้มารีวิวเฮือนเจ
ยาวหลายกันจนพันกัน
เออพันกันหลายๆ
ถ้าพันไว้สิก็เป็นจังอ่ะ
อืม มื้อนี้ก็มารีวิวเด้อพี่น้อง รีวิว บ้าน อันนี้จะเป็นไม้มงคลเนาะจะเป็นไม้มงคลพี่น้อง ไม้มงคลเราเฮาเลี้ยงไว้ จังได๋ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องแม่ป้า ชาแนล นำอีกแหน่เด้อค่ะช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อส่วนสำหรับมื้อนี้เนาะก็มาพบพ้อกับเอ่อมาเบิ่งการขยายพันธุ์เด้อนี่เคราฤาษีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ <laughs> เคราฤาษีถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าจั่งใดก็ทักติดต่อสอบถามได้เลยเนาะ
ต้นหยังกันตัวเอียเฮ็ด
ใส่เขาเอิ้นว่าอิหยังต้นเดบบ่หยัง ก็ลืมชื่อคือกัน อ่าส่วนสำหรับ
พ่อพันธุ์ใหม่นะคะ นี่พ่อพันธุ์ใหม่นะคะ
เอออันนี้อันนี้จะเป็นจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่สวยงามมากเลยพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้จะได้กระทรงนี่ฮะนี่ คุณ คุณบ่มีเวียกนะพี่น้อง ก่อนสิมา อืม
เพื่อนช่วย
<laughs> เออยายโส เพิ่นก็นั่งเฝ้านี่แหละผู้โฮสพักนี่ เพื่อได้ค่าหมาค่าผู้เนาะพี่น้องเนาะค่าหมาค่าผู้ค่าผงชูรสไป
โหดร้ายสิตายสิมันเปียกหลาย
เออ จังไดกับมื้อนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ป้า ชาแนลอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะส่วนสำหรับมื้อนี้มากะ จบไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสำบายดี อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนจ้าสวัสดีจ้า